ลงแล้วกันไหม มาเริ่มเขาเพ่งคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ ที่ฉันเคยจะบอก
ฉันไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออกตรง
และฉันก็ไม่ออกงง เธอนะ
เธอนะ
เธอนั้นสปอยเลยไหมให้ฉัน
ไปเลยไหมที่ฉันได้รู้
สิ่ง
สิ่ง
ที่อยู่
ที่ อยู่ ก็แบบไปที่
ที่ผ่านเพลง
ฉันไม่รู้
เข้ามาว่าสิฉันจะ อะไรอยากใจที่เธอมองอยู่ฉันก็รู้ไม่ออก
ฉันก็ดูไม่ออกเธอแบบนั้นก็
นั้นไม่เคยจะบอกเธอแบบไหน อะไรเธอเข้าเธอจะมีเธอโดนใจแต่อยากรู้ว่าต้องกับฉันบ้างหรือไม่
แอบอยาก
ให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้บางที่เธอเป็นทุกตรง
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้
จบแล้วเหรอคะ
ยัง
อ่ะอย่างอาตาคุณนัทอ้าวต่อ
ฉันจริงๆเลย เขาจะ ให้ฉันเลือกคอยเดี๋ยวฉันคงลืมไม่ลง เขาจะทั้งอยู่แล้วกัน Everything about you
แต่
อย่าดูโอดูโอ
ดีดาดีแต่แต่ดีดาแต่ดีดาดีดา
แม่หิวแล้วอ่ะ
แต่ฉันพูดไม่ออกงง
จบยังคะ
เราได้แค่นี้แหละเราไม่เป็นแล้ว
หนูก็ร้องไม่เป็นแล้ว
เก่งมาก